เฮ้ยมันเลิศมาก ยังเห็นได้ชัด มีใครเป็นแบบนี้บ้าง ขนมันเยอะ ขนมันดก ขนมันดำ ทำให้เราขาดความมั่นใจ นี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันค่ะ ด้วยครีมฟอกสีขนของ Derlise ข้างในเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Balancing Cream ตัวที่สองก็จะเป็นตัว Derlise Ammonia ตัวที่สามก็จะเป็น Milk Protein และตัวที่สี่ก็จะเป็น Liquid Soap วิธีใช้ของเขาก็ง่ายมาก เพียงแค่เอาหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสามมาผสมกันเลยจ้า อย่างนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอผสมเสร็จเขาก็จะมีฟองแบบนี้ขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะคะ จากนั้นเราก็มาฟอกบริเวณที่เราต้องการเลยค่ะ ฟอกเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเราจะไปล้างออกกันนะคะ เฮ้ยมันเลิศมาก จากขนดำๆกลายเป็นสีจางๆแล้วค่ะทุกคน พิกัดซ้ายมือนะ